โอ้ เกินคาดที่ผมคาดว่าสองสามตัวนะครับ โอ้ เยอะ เยอะเกินคาดเพื่อนๆ โอ้ ครับ ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปนะครับผม นี่เป็นทางเข้าบ้านสวนของผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมเอาข้าวมาให้ นี่นะครับ สมุนนะครับ ที่อยู่เฝ้าสวน ตอนนี้ไม่เฝ้าสวนแล้วครับ มาอยู่ตรงปากทางนะครับ ทีนี้เมื่อวานผมได้ทำการดักรอกไว้ตรงนี้นะครับ หรือว่าดัก เขาเรียกอะไร ไซนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันมีช่วงผมไม่อยู่นะครับ จะมีคนมาดักตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมเห็นรอยปลามัน เขาเรียกปลาบืนครับ ปลามันนี่นะครับ ร่องแบบนี้นะครับ เห็นรอยปลานะครับ ตรงนี้เขายกออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ช่วงนี้นะครับ เป็นหน้าหนาวนะครับ นี่ครับ ผมเห็นรอยปลานะครับ ทีนี้ นี่ครับ แล้วปลามันน่าจะมาจากทุ่งนาด้วยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ มันรวมมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีน้ำแฉะๆนะครับ เห็นเมื่อวานนะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยมัวแต่จับปลาบอนนะครับ ก็ปลาค่อนนะครับ ไม่ใช่ปลาบอน ปลาค่อนนะครับ ทีนี้ผมเลยเอาไซมาดักนะครับ เมื่อกี้ผมเกือบขี่เลยไปแล้วนะครับ เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วนะครับ มองมาตรงนี้มันรู้สึกว่าเมื่อวานนะครับ มันจะไม่มีรอยแบบเนี่ย แบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันมีรถไถเข้าไปเกี่ยวหญ้านะครับ ตัดหญ้านะครับ พอเห็นรอยนะครับ ผมเลยจอดดูว่า เอะใจว่าปลาไม่น่าลงนะครับ แต่ผมได้ยินเสียงปลาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าได้เยอะน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผม พอดีผมจะไป จะเอาลูกปลาหมอที่จับได้เมื่อวานนะครับ ที่จับได้นะครับ ผมจะเอาไปใส่เบ็ด ผมเลยเตรียมตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ อันนี้ข้าวหมานะครับ ทีนี้ผมเลยเตรียมตัวนี้มา จะไปใส่ปลาหมอนะครับ แล้วก็แช่น้ำในครุเนี่ย เวลาจับจะได้จับง่าย ไอ้กล้วยรอก่อน มันจะเอาข้าวกินนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะ แต่ว่าผมว่ามีตัว ผมได้ยินเสียงแล้วล่ะนะครับ ก็นี่ครับ มันมาได้ มันมาจากบางทีมันก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าปลามันจะอะไรครับ เขาเรียก หาแหล่งน้ำต่อไปนะครับ แต่รอยตรงนี้เยอะมากนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าน่าจะมาทั้งสองสามฝั่งนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้นะครับ ดูรอยนะครับ รอยแบบ นี่ แปนตืดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปดูกันนะครับ เสียเวลานะครับ ไปลุ้นด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องรีบไปต่อ ดีไม่ดีปลาอาจจะกระโดดมาฝั่งนู้นนะครับเนี่ยดูรอยครับ นี่ครับเพื่อนผมจะดักประมาณนี้ครับดักมึกดักคืนเดียวนะครับ เนี่ยมีเสียงแล้วนะครับ อยากไปลุ้นด้วยกัน ขออภัยด้วยนะครับสำหรับกล้องก็ผมใส่ตรง หน้าอกนะครับ นี่ครับโอ้โหเยอะเพื่อนๆ โอ้ เกินคาดที่ผมคาดว่า 2-3 ตัวนะครับโอ้ เยอะเยอะเกินคาดเพื่อนๆโอ้ เดี๋ยว ขอนับก่อน แหม ไอเรานึกว่า 2-3 ตัว อุ้ยเยอะครับ นี่ครับผมจะดักประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 7ปลาหมอ8อยู่ด้านล่างครับไอตัวเล็กนะที่มันรอดได้นะครับโน่น มันรอขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ เกินคาดครับ นี่ เพื่อนๆดูครับเกินคาดครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ครับมีตัวใหญ่ด้วย โอ้โห เกินคาดเลยเพื่อน นี่ครับผลครับมีตายตัวหนึ่งด้วยนะครับ สองตัวครับตัวเล็กครับมันติดในนี่นะ โอ้เชือกหลุดด้านบนนะครับ เชือกหลุดด้านบนไม่เป็นปัญหานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ตื่นเต้นนะพอดีก็นานๆได้ นี่ ปลามันโผล่มาแล้วครับเนี่ยนะ เนี่ยถ้าฝนตกมานะครับ ลงหมดแน่ถ้าฝนมานะครับมันจะไหลลงตรงนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเนี่ยด้านล่างก็มีนะครับ มันรอกระโดด <laughs> หรือว่ามันยังไงไม่รู้นะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมทำการดัก เดี๋ยวเอาปลาใส่กันก่อนนะครับ ผมจะนับให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้มันเป็นทางเข้าสองทางครับลอกตัวนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนดูนะครับ ขออภัยนะครับ นี่ครับ แล้ว หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว ไอตัวเล็กนี่ก็ยังติดมานะครับ เดี๋ยวใส่ไปปล่อยในสระนะครับ ไอตัวเล็กเอาไปปล่อยในสระ เอา อยากกินอะ กินปลาดิบพวกเองอะ ไอตัวเล็กนี่ไม่นับนะครับ อันนี้เล็กๆนะครับ ไม่นับนะครับ นับไปหนึ่งก่อนนะครับ หนึ่งแต้มละ ตัวนี้ตายนะครับ สองแต้มนะครับ สามแต้มนะครับ ตายเยอะเหมือนกัน ตายสามตัวนะ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ไม่นับ สี่แต้มนะครับ ครับ ห้าแต้มนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ห้าแต้ม ห้าแต้มแล้วครับ เอาหกแต้มตัวใหญ่ ทั้งหมดเจ็ดแต้มแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับตัวใหญ่ครับ ไซส์เบ้อเร่อ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเคครับ ทั้งหมดเจ็ดแต้มแล้วเพื่อน ไม่รวมไอ้ตัวเล็กพวกปลาหมอด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ อันนี้ไว้อย่างนี้นะครับ ไว้กินนะครับ เคตะปะนะครับ นี่ครับเพื่อน โอเคเลยครับ อันนี้ผมจะไว้อย่างเงี้ย ไว้มันเป็นกินแล้ว ดีไม่ดีปลาไหลมันจะเข้าแล้ว <laughs> นี่ครับปลาหมอตัวใหญ่เหมือนกัน โอเคนะครับ นะครับ ก็ถือว่ามา นี่ครับ ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการดักไว้ต่อเลยนะครับ ไอ้อ้วน อย่า ถ้าเพื่อนๆมีแหล่งแบบเนี้ย แบบดีๆนะครับ แหล่งดีๆ โอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาเชือกมามัดด้านล่าง ดีไม่ดีไม่ได้มัดหรอกครับ <laughs> แน่ แน่ นี่ แค่นี้ปลาก็ไม่สามารถออกได้ ถ้าได้เชือกนี่ครับ โอ้โห เชือกมีอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวมัดด้านล่าง โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าขายก็ขายได้นะครับนี่ น่าจะโลกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไว้ให้คนเฒ่าคนแก่ได้ต้มได้กินมีแรงกันนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผิดถูกประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้ลงหม้อ ปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม